เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้าพี่ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าหนึ่งหกหก
โอเคครับ ของสดใหม่มากเลยนะครับ ที่นี่สดมาก ถ้าสดกว่าที่นี่นะครับ ก็ต้องไปจับเองในทะเลแล้วนะทุกคน
มื้อนี้ สดมาก
ลืมนะครับกด subscribe ช่องเก่ง The Kop ไนน์ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะ เดี๋ยวเราพาไปดูตลาดกันว่าในตลาดมีอะไรไปดูกัน ป้ายนะครับ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาทุกคน ที่จอดรถมีเยอะมากมายนะทุกคนนะเยอะนะครับ ที่จอดรถเห็นไหม อันนี้เรากำลังเดินไป ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ คนค่อนข้างเยอะวันนี้เรามาวันศุกร์นะทุกคนโอ้ของเยอะแยะเลยทุกคนถึงทางเข้าแล้วนะ ของแบบ ของขายเยอะมากเลยนะทุกคน ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา เดี๋ยวเราไปตามหา ย่ากันนะวันนี้เรามาเที่ยวนะครับ โหทุกคน ของเยอะมาก โหของสดๆมากเลยนะทุกคน โห ของสดมากเลยนะ ปูม้าห้าร้อยบาทเองถูกนะครับ กิโลละสี่ร้อยแปดสิบ กิโลละห้าร้อยแปดสิบนะทุกคน อันนี้เราอยู่ที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะทุกคน บางแสนนะ โอ้คนเยอะทุกคน ของไม่แพงนะปูม้าแกะร้อยแปดสิบเอง ปูม้าเนื้อ ห้าร้อยแปดสิบ ปูม้าเนื้อปนไข่ห้าร้อยยี่สิบเองนะทุกคน
ไม่ได้มีบ่อยๆไง
โอ้ของเยอะมากทุกคน โอ้ ตลาดคนเยอะมากทุกคน เนี่ย จะซื้อจะกินอะไรดีทุกคนช่วยเลือกหน่อย อย่างเลือกทุกคน โอ้ กินเยอะมากนะทุกคนนะ อันนี้มีหอยจ้อปูคุณนางนะทุกคน ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับถ้าสนใจ ออกรายการด้วยนะทุกคน
แบบปลาหมึกตัวใหญ่พี่
ราคาไม่แพงนะ
เจ็ดสิบบาทสองถุงร้อยสามสิบบาท นี่อีกสามวันครับสองถุงร้อยสามสิบอันนี้เหลือเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาท
ของกินเยอะมากเลยนะทุกคนไม่รู้จะกินอะไร ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะครับว่าจะกินอะไรดีนะทุกคน วันนี้เรามาในวันศุกร์ที่สิบพฤษภาคมนะฝนก็ตกนิดหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูซอยนี้บ้างนะครับนี่นะครับตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะตรงนี้ทางเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรขายบ้างนะครับ
ไอ้คุณเราให้
อันนี้เจ๊พันน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน โอ้ปลาที่นี่สดมาก ถ้าสดกว่าก็ ไปจับเองในทะเลแล้วนะทุกคน ถ้าสดกว่าที่นี่ก็ต้องไปจับเองในทะเลแล้วนะ
ปลาหมึกอะนะ
ปลาหมึกเขาตัดให้แล้ว
ของที่นี่สดมากนะแล้วแล้วก็ราคาถูกมากนะทุกคนสดมาก ถ้าสดกว่าที่นี่นะครับก็ต้องไปจับเองในทะเลแล้วนะทุกคน ของกินเยอะไม่รู้จะเลือกกินอะไรเลยทุกคนช่วยเก่งเลือกหน่อยนะ ช่วยเก่งเลือกหน่อยนะ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวลองมาเดินดูซอยนี้ก่อนนะว่าของกินมีอะไรบ้างนะทุกคน อันนี้แจงลอนนะเจ็ดไม้ร้อย
ไม่มีตังค์ติดตัวขโมยเลยหนู
อันนี้น้องเนยซีฟู้ดนะครับ โอ้ราคาถูกเวอร์ ทุกคน ไม่น่าเชื่อนะว่าแบบไม่ได้ผมไม่ได้มานานนะไม่นึกว่า ไม่นึกว่าแบบของจะเยอะขนาดนี้นะทุกคน คนเยอะมากเลยนะทุกคน ของนี่น่ากินมากเลยนะ อันนี้ประมงพื้นบ้านนะครับถ้าอ่างศิลานะครับ ของดีอ่างศิลาแล้วนะครับ สามารถทัก เบอร์โทรไลน์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ แคปหน้าจอได้เลยนะทุกคนสนใจร้านไหนโทรมาสั่งซื้อได้เลย นะครับ นี่นะ อันนี้ร้านน้องจอยกุ้งเป็นนะทุกคนสนใจก็โทรมาเบอร์อ่างศิลามาจองเบอร์นี้ได้ก่อนเลยนะครับ อันนี้โทรมาสั่งจองได้เลยใช่ไหมครับถ้าสั่งจำนวนเยอะได้ครับ เดี๋ยวรอญาติก่อนเดี๋ยวมาซื้อครับครับผม นี่นะครับเบอร์น้องจอยกุ้งเป็นนะครับ ของใหม่เข้าทุกวันนะครับ
เอาสองสี่ไปเลยพี่สองหกเอาสองสี่เลยพี่ ลดราคาแล้วครับพี่สองหกเอาสองสี่พี่
ครับ
ดูเลยครับ
สดมากนะครับ ถ้าสดกว่านี้ก็ต้องไปจับเองแล้วนะครับผมคน โหไม่น่าเชื่อว่าอ่างศิลานี่แบบของแม่งเยอะมากเลยทุกคน
ตัวคุณใจ
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่าของแม่งเยอะมากเลยทุกคน น่ากินทุกอย่างเลยนะทุกคน ผมก็พยายามแบบถ่ายแล้วก็จะติดเบอร์ร้านนะถ้าใครมาอ่างศิลาใครจะซื้อแบบจำนวนเยอะๆก็สามารถติดต่อเบอร์ร้านได้โดยตรงเลยนะครับทุกคน
อะไรดีครับ
เด็กขายหมึกนะครับร้านนี้ ร้านเด็กขายหมึกมีเบอร์ติดต่อไหมคะเบอร์อะไรครับ
นี่ค่ะ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเก้าพี่ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าหนึ่งหกหก
โอเคครับของสดใหม่มากเลยนะครับที่นี่ แถมแม่ค้าน่ารักด้วยนะครับ โอเคนะครับ เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าพี่ ปิดประมาณทุ่มสองทุ่ม
อ๋อ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปิด
ประมาณทุ่มหรือว่าสองทุ่ม
โอเคครับ ถ้าสนใจก็ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ เก่ง The Kop ไนน์ครับผม เก่ง The Kop ไนน์ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ตอนนี้ยังขาดอะไรอยู่ตอนนี้ ของครบยัง
ข้าวแผ่นเออสับปะรดนะ สับปะ
อันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราหาซื้อของกันอยู่นะทุกคน
สับปะรดเปล่า สับปะรดไงอ่ะ เนี่ยเอาเปล่า
ขายยังไงคะ ห้าสิบบาท
เอาเปล่าเป็นกล่องหรือเป็นถุงถุงไหมถุงหั่นเองนี่ดิ
อ๋อแล้วถุงแบบนี้เท่าไหร่อ่ะคะ
แล้วเป็นถุงอ่ะ อ๋อนับ แบบไหน
อันนี้น้ำปลาหวานเมืองชลนะทุกคน
แล้วแต่ หรือเอาแบบนี้ไม่ต้องไปปอก
หน้าตาน่าทานมาก
เอาอย่างเงี้ยได้ไม่ต้องไปหั่น
แบบนี้มันมัน
สแกนนะคะ
ชิมน้ำปลาหวานเล่นๆก่อนได้นะเนี่ย
ครั้งแล้วเราก็ซื้อมะม่วงร้านนี้ใช่ไหม
ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ติดต่อแล้วครับ
ห้าสิบใช่ป่ะคะ
เบอร์ติดต่ออยู่ที่นี้
อ๋อ นี่นะครับถ้าสนใจน้ำปลาหวานเมืองชลนะครับของดีนะครับก็ มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับศูนย์
เรียบร้อยนะคะ
เก้า หก หนึ่ง หก ห้า
ร้อนจัง
สอง หก สอง สี่นะครับ
ขอกินมะม่วงเปรี้ยว ไม่มีกะปิใช่ไหมอะ
เนี่ยกะปิ
เอาไม่เอากะปิหนูไม่กินกะปิ
อ่ะ อ่ะลองชิมดู
โอ้ยร้อนจัง
แอนแอนจิ้มให้หน่อยจิ้มให้หน่อย
เอาเนาะแล้วมึง อืมอร่อย
อ่า ของดีเมืองชลนะครับ
อ่าอ่ะไม่มีกะปิเนาะ
อ่าไม่มีกะปิ เจ้านี้นะครับ
เดี๋ยวหกนะเลือกเอาแบบ
อืม
เอาไหม
อร่อย
เอาเอา
ทิ้งคอนแทคให้แล้วนะครับ
เอา มะม่วงอร่อยดิ ไม่ใช่อันนี้ เอาเอาที่ไม่มีกะปิอ่ะไหนอ่ะอร่อยดี เออนี่แหละ
โอ้ทุกคนไส้กรอกร้านนี้ก็น่าสนใจนะ ไส้กรอกหมูทองนะครับ
เมื่อกี้โอนซื้ออะไรไปเท่าไหร่
นี่นะ มีเบอร์โทรติดต่อนะทุกคน
เหลือห้า
คนซื้อเยอะมากเลยทุกคน นี่นะ เยอะมากเลยนะทุกคน เราเดินกันต่อนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
ร้านผักสลัดหน้าตาน่าทานมากเลยนะทุกคน
น่ากินดีเนอะ แล้วก็น้ำจิ้ม เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปเดินซื้อกันต่อนะทุกคน ลายจุด
นะ ไปใหม่ รอน้ำจิ้ม
อะไรแนะแนะนำหน่อยแนะนำอันนี้ซื้ออะไรอยู่
เออ วันนี้มาซื้อน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบตำสดเลยนะคะ
คุณก้อยวันนี้ซื้ออะไรอยู่ครับ
เยอะ ตอนนี้ซื้อน้ำจิ้ม
หอยดอง
เราเราเอาแบบแค่นี้แต่แต่หวานเราต้องเอางั้นหวานเอาเลยเนาะหวานเอาหนึ่ง
เขียว
แล้วก็เขียวเอาสอง เขียวสองเดียว
อันนี้นะครับวันนี้เราอยู่ร้านเจ๊พันน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เอาตกลงเอาปะไอเนี่ย เขียวสองเหรอ
ตลาดประมงอ่างศิลานะมีหลาย
ฮะ ไอ้นี่หนึ่งอันนั้นสอง
แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะ ศูนย์ หก สาม ห้าหกสี่
สแกน
ห้า หนึ่ง ห้า สี่ นะแล้วก็
เนาะ
Facebook เจ๊พัน
แล้วแล้วพี่แอนจะเอานั้นไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ดตลาดประมงอ่างศิลานะครับ
คนละร้านนี่ อ๋อเอานี่เอาจ่ายตังค์นี้ก่อนจ่ายตังค์นี้ก่อน
มีเบอร์โทรมี add ไลน์ได้เลยนะครับ แอท ซีฟู้ดสี่สองแปดเก้า
เท่าไหร่อะคะ
นะครับ
ร้อนเว้ย
รสชาติเด็ดนะครับอันนี้เรากินประจำนะร้านนี้นะฮะ กินประจำนะทุกคน
นะ
นะครับ ร้านเจ๊พัน
ก็ก็ ดูสิ ก็ก็ ไป ก็ก็ ก็ งงง
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกนะครับ นี่นะครับเจ๊ขวัญไข่หมึกย่างนะครับ
หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
นี่ฮะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า แปด เก้า สี่
อ่ะ
สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ หก หก นะครับ
ร้อนจัง
หน้าตาน่าทานมาก
ร้อยหนึ่งครับ ครับ
เอาทุเรียนมา
น้องเก่งต้องขออภัยผู้ชมทุกคนและคุณนางด้วยนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคภาพและเสียง ถ้าใครมีโอกาสไปตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาชลบุรี ของดีบอกต่อ น้องเก่งขอแนะนำเลย หอยจ้อปูคุณนาง เจ้าแรกที่ลูกใหญ่ เนื้อปูมากเจ้าเก่าในสะพานปลา เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง หก ไปตาม ตำชิมกันเลย เนื้อปูเจ๊แกลูกใหญ่มากนะทุกคน เนื้อปูแบบแน่นๆเลย รสชาติอร่อย เนื้อปูเยอะมาก ขอบอกกินแบบจุกๆกันไปเลย ถ้าใครมีโอกาสมา อ่างศิลานะครับ อย่าพลาดตลาดประมงพื้นบ้าน น้องเก่งขอแนะนำเลยนะครับ หอยจ้อปูเจ๊นาง เบอร์ติดต่อ เราทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ เนื้อปูแน่นมากขอบอก สดใหม่อร่อย ขอบคุณเจ๊นางด้วยนะครับ ที่แถมของแถมให้น้องเก่งนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ ช่องใหม่นะคะ ช่องเก่ง The Cop ไนน์ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
มื้อนี้ สดมา
มื้อนี้
ก ฟินสุดปูอร่อย ปูสดมากปูจัมโบ้
ไปไว้ใกล้แอร์ยังไม่ได้กลิ่นเลยแอร์อยู่ตรงนี้นะมึง เมื่อกี้เรายังไม่ได้ถ่าย
ไม่ต้อง พูดถึงอ่ะ
ตกลงเห็นยังไม่มีปูปลาร้าอะอร่อยนะ
ไม่มีอะไรเลย หัวเลย เราจะมารับ
ก็ของนี่ไงหัก
ขากลับใกล้ๆเดินผ่านเจ้าของไม่ยืนนะ
ขาอยู่ เผ็ด เออน้ำจิ้มเผ็ด
แต่อร่อย
ไม่เป็น
เพราะปลาหมึกไม่เป็น
ปลาหมึกไม่มีเป็น
ไม่เป็น
เห็นมีบางร้านมีแค่ร้านเดียวร้านสองร้านแต่ตัวมันจะเล็ก
อันนั้นมันช็อตหมึกช็อต
เออช็อตเออก็เป็น
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเก่ง The Cop ไนน์ ด้วยนะทุกคน กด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 เลย
ช่องน้องใหม่นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ช่องชื่อเก่ง The Cop ไนน์ นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ ขอมุ่งไปสู่หมื่นวิวก่อนนะทุกคน